Sound กล้อง
ครับ กล้องสิบ สี่ take สอง
and action ไป
คัดครับโอเค
Cut.
การทำภาพยนตร์เรื่องนี้ครับมันไอเดียมันเกิดมาจากว่าเราได้มีโอกาสเข้าไปศึกษานะครับเข้าไปสัมภาษณ์ปราชญ์หลายๆท่านในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับโดยเฉพาะพ่อคำเดืองภาษีนะครับการที่เข้าไปฟังแต่ละครั้งนะครับทำให้เราเนี่ย ทะลุมิติไปอีกมิติหนึ่งเพื่อทำความเข้าใจในเนื้อหาของท่านที่ท่านได้พูดอธิบายเพื่อให้เราเข้าใจในวงจรของธรรมชาติแล้วก็อยู่กับธรรมชาติอย่างมีความสุขการทะลุมิติไปแบบนั้นเนี่ยในในในเรื่องต่างๆในแต่ละ part ของแต่ละครั้งที่ได้ไปเจอเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยครับมันเลยทำให้เราเนี่ยอยากจะนำความรู้สึกแล้วก็ช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ยนำมาเล่าเรื่องแล้วก็อยากให้ผู้ชมที่ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ครับทะลุมิติไปด้วยกันนะครับเพื่อเข้าใจในในความเป็นธรรมชาติด้วยกัน เราต้องการส่ง message ให้ผู้ชมเนี่ยได้เข้าใจเรื่องระบบธรรมชาติเรามองว่าตัวธรรมชาติเองเป็นครอบครัวนะครับเราอยู่ในบ้านหลังเดียวกันเราอยู่ในโลกใบเดียวกันเนี่ย มันเป็นหน้าที่ที่เราต้องเข้าใจเขาครับเหมือนเข้าใจคนในบ้านของเรานะครับพอเราเข้าใจแล้วเนี่ยเราสามารถจะอยู่ กันได้อย่างมีความสุขร่วมกันนะครับมีความเกื้อกูลกันและกันไม่มีการเบียดเบียนกันซึ่งอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่บางทีเราอาจจะละเลย ไปบ้างนะครับเขาดูแลเราในการที่เขาสร้างประโยชน์ในหลายๆอย่างแล้วเขาก็ทำหน้าที่ของเขาในโลกใบนี้เนี่ยเราอยากให้มนุษย์ และคนที่อยู่ในโลกใบนี้เข้าใจเขาแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันครับมันจะทำให้การเอ่ออยู่บนโลกใบนี้ยั่งยืนมากขึ้นครับ เป็นจังหวัดที่ น่าอิจฉาครับเพราะว่ามีอากาศที่ดีนะครับมี location ที่สวยงามด้วยแสงธรรมชาติเองด้วย location เองเนี่ยเอ่อมันมีความพิเศษ ในในทั้งอุณหภูมิแสงแล้วก็ในมุมองศาของแสงที่มันเป็นเป็นภาพยนตร์อยู่แล้วครับผมได้ได้ภาพกลับมาแล้วพอมันเป็น location จริงที่เราจะถ่ายทำ พร้อมกับการพัฒนาบทไปด้วยเนี่ยเราจะเห็นภาพได้ชัดขึ้นรวมทั้งเราสามารถนำภาพเหล่านั้นนะครับมาทำเป็น storyboard ซึ่งมันทำให้การทำงานเราง่ายขึ้นครับทั้งฝ่ายกำกับภาพเองทีมกำกับภาพเองทีมแสงเองทีมจัดฉากเองแล้วก็ทีมกำกับเองเนี่ยมันจะเห็นภาพไปได้ด้วยกันเหมือนกับเราทำงานไปได้ก่อนที่เราจะลงกองถ่ายจริงด้วยซ้ำนะครับเจ้าของพื้นที่ในหลายท่านนี่เป็นคนใจดีครับมีมิตรภาพไปทุกพื้นที่ครับไม่ว่าจะเราเราอยากไปดูอะไร หรือในจินตนาการเราอยากได้แบบไหนเนี่ยเจ้าของพื้นที่เองก็ พาเราบุกป่าฝ่าดงเข้าไปดูในในทุกๆที่ครับให้เลือกในหลายๆอย่างแล้วก็เต็มใจอย่างที่สุดแล้วก็จนที่เราพอใจจริงๆที่เราที่เราได้ location แบบนี้มาถ่ายครับทุกๆอย่างที่เราได้รับมานี่รู้สึกว่า อุ่นใจในการทำงานในจังหวัดนี้ครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เราตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าการใช้ ซี จี หรือการใช้เทคนิคพิเศษทางด้านภาพนะครับจะเป็นการส่งเสริมแล้วก็เป็นการเติมเต็มให้กับตัว ความเหนือมิติของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเราไม่ต้องการให้ ตัวความเป็นเทคนิคพิเศษเองเนี่ยมากลบเนื้อหาที่เราต้องการจะสื่อกับผู้ชมเราก็จะมีการวางแผนว่าส่วนไหนสมควรใช้และส่วนไหนไม่สมควรใช้นะครับในซีนแรกที่เราที่เราตัดสินใจว่าเราจะใช้ ซี จี เพื่อช่วยในการสื่อสารแล้วก็สร้างภาพออกมาที่เราต้องการก็คือซีนป่ายางนาเพราะว่าในขณะวันที่เราไปถ่ายเนี่ย มันไม่ใช่ฤดูที่ต้นยางนาเนี่ยเขามีลูกแล้วก็ตกลงมาอย่างที่เราอยากได้ในภาพยนตร์นะครับเราก็ทำการเติมส่วนที่เป็นภาพลูกยางนาที่หล่นลงมาจากต้นไม้เนี่ยเข้าไปเพื่อให้เห็นภาพจริงๆว่าความอุดมสมบูรณ์ในธรรมชาติลูกยางนาตกลงมาแบบนี้จริงๆในส่วนต่อมาก็จะเป็นตัวการทำให้ตัวเมล็ดพันธุ์เองครับดูมีชีวิตนะครับแล้วก็มีพลังอะไรบางอย่างที่สามารถ ผลักดันให้ตัวละคร ทำภารกิจให้จบได้นะครับผมแล้วก็จะเป็นการแมปปิ้งผ้าเพื่อซ้อน ให้มันมีความเหนือจริงขึ้นมาเนี่ยคล้ายๆกับว่าเราได้ไปอยู่ตรงนั้นจริงๆกับตัวละครครับ ก็มีตอนที่หา location โรงเก็บเมล็ดพันธุ์พิเศษอันนี้นะครับผมซึ่ง ตอนที่เราเขียนบทเองเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากได้ อาคารหรือบ้านเนี่ยที่อยู่กลาง ป่าที่แบบไม่เคยมีใครพบมาก่อนแล้วก็ด้วยทรงที่ที่ที่เรารู้สึกว่ามันมีเอกลักษณ์ของตัวมันเองอะไรเงี้ยครับก็หาอยู่นานหา reference อยู่นานครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปลงพื้นที่ดู location ที่ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านแสงจันทร์ของอาจารย์ไพรัตน์นะครับผมก็ท่านก็ได้ มีโอกาสได้พาเดินรอบๆได้ location หลักหลายๆที่ที่ได้ถ่ายที่นั้นนะครับผมซึ่งมันมีอยู่ที่หนึ่งก็คือเอ่อเป็นสถานที่บ่อน้ำเก่าอยู่ด้านหลังสุดเนี่ยซึ่งมันอยู่นอก เส้นทางในการเดินก็ถ่ายรูปกลับมาแล้วก็ ก็รู้สึกว่าอยากอยากจะถ่ายอะไรที่นี่มีอะไรบางอย่างที่อยากถ่ายที่นี่แต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรจนได้จนได้บทที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราต้องไปหา location นี้อีกรอบหนึ่งซึ่งยังเป็น location ที่อยู่ใน ในจินตนาการอยู่ไปหาอีกรอบในในหลาย ๆ พื้นที่จนเรารู้สึกว่ามันไม่มีพื้นที่ไหนที่ถูกใจ นะครับก็ไปปรึกษาที่อาจารย์ไพรัตน์อีกรอบหนึ่งว่า อาจารย์พอมีสถานที่ตรงไหนแนะนำไหมว่าว่ามันมีโรงเก็บหรือมีอาคารบ้านเรือนอะไรตรงไหนที่มันมันมันพอมีสภาวะที่เป็นแบบนี้ได้บ้างไหมนะครับผมท่านก็ บอกว่ามีที่หนึ่งที่ที่รู้สึกว่าเจ้าตัวโรงเก็บเมล็ดพันธุ์นี้จะอยู่ได้ เป็นเป็นที่พิเศษแล้วความน่าตกใจและมหัศจรรย์ก็คือ เป็นที่ที่เราไปถ่ายรูปครั้งแรกณจุดจุดนั้นก็เป็นบ่อน้ำเก่าด้านหลังนั้น อาจารย์ไพรัตน์เล่าว่าเป็นบ่อน้ำเก่าพอหยุดขุดได้สักพักหนึ่งมีคนมาเข้าฝัน แล้วก็พาไปที่จุดตรงนี้แล้วก็ไปชี้ว่าตรงเนี้ยมีอะไรอยู่ท่านก็เลยไปขุดดูปรากฏว่าตรงนั้นเป็นจุดที่มีหม้อไหสมัยโบราณอยู่ตรงนั้นก็ขุดมาก็ยังยังมีบางหม้อที่สมบูรณ์อยู่อะไรเงี้ยครับมันมีอะไรดลบันดาลใจอะไรบางอย่างให้ให้สองคนก็คืออาจารย์ไพรัตน์กับผมชี้จุดจุดเดียวกันในการ มีภาพของโรงเก็บเมล็ดพันธุ์นี้ขึ้นมาเราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะสร้างโรงเก็บเมล็ดพันธุ์นี้ขึ้นมาใหม่ซึ่งมันเป็นซีนซีนหนึ่งที่พอเราถ่ายทำไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่านี่แหละคือโรงเก็บเมล็ดพันธุ์วิเศษสมควรจะอยู่ที่นี้จริงๆครับ ก็ขอฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ The Magic Seeds มหัศจรรย์เมล็ดพันธุ์เหนือมิติครับเป็นภาพยนตร์แนวสัจจนิยมมหัศจรรย์นะครับอยากให้เข้าไปสัมผัสดูว่าภาพยนตร์แนวนี้เป็นอย่างไรจะมหัศจรรย์มากแค่ไหนจะมีความสนุกมากแค่ไหนนะครับทางทีมงานทีมผู้สร้างแล้วก็ทีมนักแสดงตั้งใจทำภาพยนตร์เรื่องนี้กันอย่างเต็มที่ครับรับรองว่าการชมภาพยนตร์เรื่องนี้ครับจะทำให้คุณเข้าใจธรรมชาติในมุมมองที่ไม่เหมือนเดิมอย่างแน่นอนครับ